และก็ต้องยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jasmine The Movie และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้นั่นก็คือ samaritan จะเป็นยังไงเมื่อสองพี่น้องที่มีพลังเหนือธรรมชาติ ต้องการมาเป็นศัตรูจนทำให้พวกเขาทั้งคู่ได้เกิดการปะทะกันครั้งยิ่งใหญ่ และนับตั้งแต่วันนั้นมาก็ไม่มีใครพบเจอกับพวกเขาอีกเลย แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับ ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ให้กับผมด้วยกันแล้วกันนะครับ ตัวเรื่องก็จะเล่าเหตุการณ์เกี่ยวกับพี่น้องฝาแฝดคู่หนึ่งที่ได้อาศัยอยู่ในเมืองแห่งหนึ่ง และด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขาที่เกินมนุษย์มนา จึงทำให้พวกเขาก็ได้ทำร้ายคนอื่นอย่างไม่ได้ตั้งใจ จนทำให้ชาวเมืองเริ่มกลัว และมองว่าพี่น้องคู่นี้น่าจะเป็นตัวอันตราย จึงทำให้พวกเขาตัดสินใจเผาบ้านของเด็กแฝดในตอนกลางดึก จึงทำให้พ่อแม่ของสองพี่น้องนี้ก็ได้ตายไปด้วยน้ำมือของชาวเมือง เว้นแต่สองพี่น้องที่กลับไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่น้อย และด้วยเหตุการณ์นี้ทั้งหมด มันจึงทำให้แฝดน้องที่มีชื่อว่าเนเมซิสอยากที่จะล้างแค้น และทำให้ผู้คนต้องมาทุกข์ทรมานเหมือนพ่อแม่ของเขา ส่วนแฝดพี่ที่มีชื่อว่า samaritan กลับมีความคิดต่าง และอยากที่จะปกป้องผู้คนที่ยากลำบาก และด้วยความคิดที่แตกต่างนี้ มันจึงทำให้เขาทั้งคู่ก็ได้เป็นศัตรูกันนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา และหนังก็จะตัดภาพมาที่ปัจจุบัน ซึ่งมันก็จะมีสองแม่ลูกที่ในตอนนี้ พวกเขากำลังขัดสนเรื่องการเงิน โดยพวกเขามักจะโดนเจ้าของอพาร์ตเมนต์มาทวงค่าเช่าอยู่ทุกอาทิตย์ จนมันทำให้แซม เด็กหนุ่มที่อยากที่จะช่วยเหลือแม่ ก็ได้มาพบกับเพื่อนของเขา ซึ่งนั่นมันจึงทำให้พวกเขาตัดสินใจอยากที่จะหาเงิน โดยเพื่อนของแซมก็ได้พามาขโมยลวดทองแดงที่บ้านร้างแห่งหนึ่ง และพอเขาทั้งคู่ได้ลวดทองแดงมาแล้ว ก็รีบเอามาขาย ซึ่งเงินที่พวกเขาได้นั้นมันแค่ 40 ดอลลาร์ ซึ่งมันก็เป็นเงินที่น้อยและไม่ค่อยพอใจทั้งคู่สักเท่าไหร่ แต่ในขณะที่พวกเขากำลังเดินกลับบ้าน มันก็ได้มีกลุ่มนักเลงที่มาได้ยื่นข้อเสนอ วิธีหาเงินให้กับพวกเขา ซึ่งเพื่อนของแซมก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวเลยขอตัวกลับบ้านไปก่อน ส่วนแซมที่อยากที่จะหาเงินมาจ่ายค่าห้องให้กับแม่ ก็เลยขออาสาที่จะทำงานนี้โดยทันที โดยที่พวกเขาก็ได้ไปขโมยของที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง แต่ทว่าของที่ได้มานั้นมันกลับเป็นกล่องขนมธรรมดา และไม่ได้เป็นของมีค่าที่พวกเขาคิดไว้ ไอ้พวกนักเลงมันก็ได้รีบฟ้องกับหัวหน้า ของพวกมันที่มีชื่อว่าไซรัสว่าไอเด็กคนนี้กลับทำแผนที่พวกมันวางไว้เสียหมด และยังไม่ได้ของที่ต้องการมาอีกด้วย ซึ่งไซรัสก็ไม่ได้โกรธอะไรกับแซม แถมเขายังให้เงินที่แซมช่างมีความกล้าหาญและไม่ยอมปริปากฟ้อง หรือโยนความผิดให้กับคนอื่น เหมือนไอ้กลุ่มนักเลงลูกน้องของเขา ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ไอ้กลุ่มนักเลงต่างก็หมั่นไส้และไม่พอใจแซมเป็นอย่างมากและหลังจากที่แซมรีบกลับมาหาแม่เขาก็ได้มาพบกับเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่กำลังมาทวงเงินค่าเช่าห้องอยู่แซมก็เลยเอาเงินที่ได้มาจากไซรัสรีบจ่ายค่าเช่าห้องแทนแม่ไปทันทีและเช้าวันต่อมาในขณะที่แซมกำลังเดินอยู่บนถนนเขาก็กลับมาเจอกับไอ้กลุ่มนักเลงอีกครั้งซึ่งมันก็ได้วิ่งไล่แซมเพื่อหวังที่จะกระทืบให้สาแก่ใจและมันก็ทำให้ในขณะที่แซมกำลังวิ่งหนีเอาตัวรอดอย่างสุดชีวิตลุงโจหรือ samaritan ฝาแฝดคนพี่ก็ดันไปเห็นว่าในตอนนี้แซมกำลังโดนไอ้พวกกลุ่มนักเลงลุมกระทืบอยู่จึงทำให้ลุงโจก็ได้จัดการพวกมันไปชุดใหญ่และถึงแม้ว่าพวกมันจะพยายามต่อสู้หรือใช้มีดมาแทงลุงโจก็กลับทำอะไรเขาไม่ได้เลยแม้แต่น้อยจนผลสุดท้ายพวกมันก็ได้วิ่งหนีไปด้วยความกลัวส่วนลุงโจก็เดินหายไปอย่างเท่ๆและหนังก็จะตัดภาพมาที่ไซรัสและกลุ่มลูกน้องของมันอีกครั้งที่กำลังวางแผนปล้นบางอย่างอยู่และเมื่อพวกมันวางแผนกันจนเสร็จแล้วก็ได้ปลอมตัวเป็นตำรวจจากนั้นแล้วพวกมันก็เดินตรงไปที่เป้าหมายและใช้ระเบิดจัดการกับคนที่เฝ้าอยู่และดูเหมือนว่าพวกมันกำลังหาบางสิ่งที่ไม่ใช่เงินและของมีค่าจนได้มาพบกับกล่องใบหนึ่งที่ข้างในก็จะมีหน้ากากและค้อนของนีมีซิสที่ได้ตีขึ้นมาด้วยความเกลียดชังและเป็นอาวุธชิ้นเดียวที่จะสามารถจัดการกับ samaritan ได้และหนังก็จะตัดภาพมาที่แซมอีกครั้งหลังจากที่เขาได้เห็น skill การต่อสู้ขั้นเทพของลุงโจแล้วแซมก็เกิดสงสัยว่าที่จริงแล้วลุงโจคือ samaritan ในตำนานหรือเปล่าซึ่งแซมก็แอบเข้ามาในห้องของลุงโจตอนที่เขาไม่อยู่จนได้มาพบกับสมุดบันทึกเล่มหนึ่งจึงทำให้แซมก็ได้แอบขโมยสมุดเล่มนั้นเอามาไว้ที่บ้านแต่ยังไม่ทันที่แซมจะเปิดอ่านลุงโจก็ได้กลับบ้านมาพอดีแล้วเขาก็รีบตรงมาที่ห้องแซมและบอกกับแม่ของแซมไปว่าแซมนั้นได้แอบขโมยสมุดบันทึกสำคัญของเขาจึงทำให้แม่ของแซมก็ได้สวดอภิธรรมให้แซมไปหนึ่งบทและเมื่อเวลาผ่านไปแซมก็พยายามคลุกคลีกับลุงโจให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นการถามไถ่เรื่องส่วนตัวหรือเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาและนั่นจึงทำให้เขาทั้งคู่ก็ได้เริ่มสนิทกันมาเรื่อยๆจนแซมได้มารู้ว่าที่จริงแล้วลุงโจเขามีอาชีพเป็นคนเก็บขยะและใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนลุงแก่ๆทั่วๆไปแต่หลังจากที่เขาทั้งคู่ได้พูดคุยกันจบแล้วลุงโจก็ได้โดนไอ้กลุ่มนักเลงที่เขาเคยซ้อมพวกมันได้ขับรถมาชนลุงโจอย่างจังจนทำให้ร่างกายของเขาทุกส่วนก็มีการบิดเบี้ยวของกระดูกหักแต่ในจังหวะที่แซมกำลังเสียใจว่าเขาเป็นต้นเหตุทั้งหมดที่ทำให้ลุงโจต้องมาเจออะไรอย่างนี้ร่างกายของลุงโจก็เริ่มขยับและแขนขาที่หักก็ค่อยๆกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมและนี่เองแหละครับจึงทำให้แซมได้มั่นใจได้เลยว่าลุงโจคือ samaritan ในตำนานที่เขาชื่นชอบนั่นเองและหลังจากนั้นแล้วลุงโจกับแซมก็ได้ขึ้นมาที่ห้องซึ่งตอนนี้ร่างกายของลุงโจ มันก็ได้มีควันออกมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งลุงโจก็ได้บอกกับแซมไปอีกว่า ทุกครั้งที่ร่างกายของเขาได้รับความบาดเจ็บ เขาจะต้องใช้น้ำมาดับความร้อน ไม่อย่างนั้นหัวใจของเขาอาจจะระเบิดออกมาได้ และด้วยความที่แซมยังเป็นเด็ก เขาก็พยายามชวนคุยเรื่องน้องชายฝาแฝดของเขา จึงทำให้ลุงโจก็เกิดอาการหัวร้อน และได้ไล่แซมออกมาโดยทันที แต่ในขณะที่แซมกำลังเดินอยู่ข้างถนน เขาก็ได้มาพบกับไซรัสและลูกน้อง มันจึงชวนแซมให้ขึ้นมาบนรถเพื่อที่จะให้ออกไปทำงานกับมัน แต่ในขณะที่แซมได้อยู่ในโกดังของพวกมันอยู่ เขาก็ได้มาพบว่าในตอนนี้ พวกมันได้กำลังจัดการตำรวจที่ปากโป้งคนหนึ่งจนตายไป มันจึงทำให้แซมไม่คิดอยากที่จะอยู่ที่นี่อีกแล้ว เขาก็เลยรีบวิ่งหนีออกมาจากที่นั่น แต่ทว่าเขาก็กลับโดนไอ้กลุ่มนักเลงได้ซ้อมจนเขาสลบไป และมันก็ได้พาแซมมาส่งที่บ้าน และในเช้าวันต่อมาไซรัสก็ได้สั่งให้ลูกน้องไปจับตัวลุงโจมาให้มัน แต่ทว่าลุงโจก็ได้จัดใหญ่ไฟกระพริบให้กับพวกมันไปหนึ่งชุดใหญ่ๆ ถึงแม้ว่าพวกมันจะใช้มีดหรือปืน ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรกับลุงโจได้เลย และก่อนที่พวกมันจะวิ่งหนีหายไป มันก็มีหนึ่งในกลุ่มนักเลงก็ได้ใช้ระเบิด จึงทำให้ลุงโจก็ได้รีบช่วยเหลือเด็กสาวที่อยู่แถวนั้น มาหลบอยู่ข้างรถโดยทันที และด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ จึงทำให้ผู้คนในละแวกนั้น ก็ได้แอบถ่ายคลิป จนทำให้คลิปของลุงโจก็ได้โด่งดังในข่าว จึงทำให้ไซรัสที่ได้เห็นก็ได้รู้เลยว่า samaritan บุรุษในตำนาน มันได้อาศัยอยู่ในเมืองนี้ มันจึงสั่งให้ลูกน้องของมันได้ไปบุกจับแซม มาเป็นตัวประกัน เพื่อหวังที่จะล่อให้ samaritan ออกมา และมันจะขอเป็นคนฆ่า samaritan ในตำนานเอง แต่ในขณะที่ลุงโจกำลังคิดอยากที่จะนั่งรถ และไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เมืองอื่น เพราะในตอนนี้ผู้คนได้รู้แล้วว่าเขาเป็นใคร ทันใดนั้นลุงโจก็กลับนึกถึงแซมขึ้นมา เขาเลยมุ่งหน้าไปที่บ้านแซม จนได้มาพบกับแม่ของแซมที่ได้โดนทำร้าย และไอ้พวกไซรัสมันก็ได้จับตัวแซมไปอีกด้วย และด้วยความใจเย็นที่เขาอุตส่าห์ฝึกมาตั้งหลายปี มันก็ได้ระเบิด ลุงโจก็เลยจัดการพวกมันด้วยความบ้าคลั่งในโกดังของพวกมันทีละคน และไม่ว่าลุงโจจะโดนพวกมันกราดยิงสักเท่าไหร่ มันก็ไม่สามารถที่จะหยุดหรือทำอะไรกับเขาได้เลย จนในที่สุดไซรัสก็ได้ไปหยิบหน้ากากและได้ถือค้อนของเนมีซิสเพื่อหวังที่จะฆ่าลุงโจหรือ samaritan แทนเนมีซิสฮีโร่ที่เขาชื่นชอบมาตั้งแต่เด็ก แต่ทว่าในจังหวะที่ไซรัสกำลังอัดลุงโจอย่างต่อเนื่อง ตัวหนังก็จะได้เฉลยและเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดในอดีตอีกครั้ง ว่าครั้งสุดท้ายที่พี่น้องฝาแฝดได้สู้กันนั้น เนเมซิสที่เป็นแฝดน้อง เขาก็ได้แพ้ในการต่อสู้ครั้งนั้น แต่ทว่า samaritan ที่เป็นบุรุษแห่งความยุติธรรม เขาดันพลาดท่าและตกลงไปตายท่ามกลางกองไฟ และลุงโจที่แซมคิดว่าเป็นคนดีหรือเป็นฮีโร่ samaritan มาโดยตลอด ที่จริงแล้วเขาก็คือแฝดน้องหรือเนมีซิสที่กลับใจเป็นคนดีนั่นเอง และหลังจากที่ไซรัสได้ต่อสู้กับลุงโจหรือเนมีซิสได้สักพัก เขาก็โดนลุงโจจับโยนลงไปในกองไฟ และให้ตายเหมือนแฝดพี่ของเขา และหลังจากที่การต่อสู้ในครั้งนี้ได้จบลง ลุงโจก็ได้พูดกับแซมขึ้นมาว่า ความจริงแล้วมนุษย์เรานั้นมีทั้งความดีและความชั่วที่ผสมรวมกัน แต่มันอยู่ที่เราว่าจะเลือกเดินเส้นทางไหนมากกว่ากันนั่นเอง และหลังจากที่แซมได้ออกมาจากโกดังที่โดนไฟเผามาอย่างปลอดภัย ตัวหนังก็ได้จบลงไปนั่นเองครับ และก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ก็ถ้าหากใครเคยดูแล้ว หรือยังไม่เคยดู หรือมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ต้องขอบพระคุณมากๆจริงๆครับที่เข้ามารับชม แล้วค่อยเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้า สวัสดีครับผม